อยากจะตอกย้ำให้เห็นกันอีกทีนะคะ เรื่องของคำว่าแว้นป่วนเมืองเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะพ่อแม่ของตัวเองญาติพี่น้องตัวเองมันทำให้คนอื่นๆเขาเดือดร้อนไปด้วยถึงขั้นบาดเจ็บอะค่ะมีวัยรุ่นเด็กแว้นแหมทำเท่เลยคุณผู้ชมคะขี่รถนี่ท่าหมอบซิ่งเลยอะค่ะแล้วก็ไม่สนใจใครด้วยนะคะปรากฏพลาดรถเนี่ยไปพุ่งชนเข้าข้างทางนะคะไปชนคุณยายคนหนึ่งกระเด็นตกข้างทางไปส่วนเด็กแว้นต้นเรื่องแน่นิ่งค่ะเจ็บหนักนะคะ
เขาเดินอยู่นี่นะ
ใช่ค่ะ คนคนนี้คนเดิน คนนี้คุณแม่ เนี่ยสองคันเนี้ย
ภาพกล้องหน้ารถเลยเห็นชัดเจนคุณผู้ชมเด็กชายอายุสิบสี่ปีเองซิ่งรถจักรยานยนต์มาอย่างเร็วเลยค่ะกับเพื่อนอีกคันหนึ่งนะคะท่าทางก็พิสดารแหละคุณผู้ชมหมอบซิ่งเงยหน้ามาอีกทีรถเสียหลักแล้วค่ะพุ่งเข้าข้างทางนะคะชนหญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสามปีกระเด็นอย่างที่เห็นเลยกู้ภัยเขารีบเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุบริเวณถนนเลียบคลองเจ้าหมู่ที่สิบเอ็ดใกล้กับหมู่บ้านพฤกษาสามสิบหกตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราพบนางสำรวยสร้อยสุขอายุหกสิบสามปีมีบาดแผลนี่ฉีกขาดบริเวณศีรษะนะคะเจ็บที่ขาขวาด้วยแต่ว่าก็ยังพอมีสตินะใกล้ๆกันพบเยาวชนชายอายุสิบสี่ปีนอนแน่นิ่งเลยค่ะเจ็บที่ศีรษะก็มีเลือดออกออกมาด้วยพร้อมรถจักรยานยนต์ป้ายทะเบียนหมวดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลูกสะใภ้ของคนเจ็บบอกว่าขณะกำลังถอยรถเข้าบ้านเห็นรถจักรยานยนต์ต้นเหตุเนี่ยซิ่งแล้วแข่งกันมาสองคันแล้วแซงรถของเธอขึ้นไปลักษณะคือก้มหมอบแบบท่าเด็กแว้นป่วนเมืองอ่ะก่อนที่รถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยจะพุ่งไปชนคนเจ็บจนกระเด็นโอ้เห็นแบบนั้นเขาบอกว่าตกใจมากเลยนะคะ
หนูออกมาจากพิสาสามหกแม่กำลังเดินกลับเข้าบ้าน
อ๋อเรากำลังจอดรถเหรอ
ใช่กำลังจะถอยรถเข้าบ้าน
แล้วเห็นจังหวะนั้นเห็นน้องมันมาไงอ่ะ
ก็คือแซงเราอะตั้งตั้งอยู่หน้าบ้านใช่ไหมกำลังจะถอยรถเข้าบ้าน น้องน่ะแซงแซงขึ้นมาสองคัน
อ่า
แล้วก็หมอบมาเลย แล้วก็เหมือนเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็แถเข้าชนแม่เต็ม
มา
เนี่ยค่ะทำคนอื่นเจ็บตัวเองเจ็บหนักกว่าด้วยนะคะส่วนอีกข่าวเกิดขึ้นที่ระยองอันนี้ต้องบอกเลยสภาพจิตใจคนละเรื่องกับข่าวเมื่อกี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นคนขับรถสิบล้อนะคะขับรถมาถึงตรงแยกไฟแดงแล้วรู้ตัว รถเราเนี่ยลมเบรกหมดตัดสินใจยอมเจ็บเองดีกว่าให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะดูกันค่ะ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นบนถนนสายสามสองสี่ห้าก่อนเข้าแยกลุงอุ้ยที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะช่วงเกือบสามทุ่มแล้วล่ะค่ะจะเห็นว่าบนถนนเนี่ยรถนี่ติดยาวเลยนะคะกระทั่งรถบรรทุกคันนี้พุ่งเข้าชนโครงสร้างหลังคาร้านล้างรถริมทางเสียหายกันไปก่อนที่รถจะไปหยุดนิ่งใกล้ๆกับเสาไฟฟ้า รถบรรทุกได้รับความเสียหายคนขับเดชะบุญคุณผู้ชมคะเคราะห์ดียังปลอดภัยและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะนายโกวิทเนี่ยเป็นคนขับรถบรรทุกใจเด็ดคนนี้นะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามทางปกตินั่นแหละไปเจอรถที่แยกดังกล่าวเนี่ยติดมากก็เลยต้องเหยียบเบรกย้ำๆหลายครั้งจนกระทั่ง เหยียบเบรกครั้งสุดท้ายเนี่ยเอารู้สึกว่าปั๊มลมสำหรับเบรกรถมันทำงานไม่ทันนะคะระหว่างนั้นเลยตัดสินใจแก้ปัญหายอมเจ็บคนเดียวหักพวงมาลัยรถเข้าข้างทางเลยนะคะเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วยค่ะ
รถมันติดไงทีนี้
อ่า
ลมเราลม มันปั๊มไม่ทันนะ
อ๋อคือลมมันหมด
ลมหมด
เบรกไม่อยู่
ครับ
พี่ก็เลยตัดสินใจหักเข้ามานี่เลย
หักนี่ไม่งั้นรถเต็มเลยข้างนอกพี่มอเตอร์ไซค์ เราเบรกไอ้ขอทางแล้วจะเข้าตอนนี้จะเข้าแอบซ้ายแล้วมันเข้าไม่ได้รถผมไม่ยอมทีนี้หมดเลย
อ่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ